ขอโอกาสครับอาจารย์
ตรงไหนเอ่ย
ทีมเดียวกับทางผอ.สุขุมครับ
อ๋อ
ผมมานัทเวชบุญครับจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วครับ
อ๋อ
ก็มาทีมเดียวกันที่มาก็มีเจตนา ตั้งมั่นก็คือ จะมา แสดงเจตนารมณ์เป็นรัตนห้า
อืม
อันที่สองก็คือจะทำโครงการขับเคลื่อน
อืม
ในภาพจังหวัด ซึ่ง ที่ผ่านมาก็ได้ศึกษาพุทธวจนะตั้งแต่ปีหกสิบแล้วก็อย่างลงมั่นด้วย ปฏิจจสมุปบาท แล้วก็ญาณวัตถุสี่สิบสี่ ซึ่งจะเห็นว่า เป็นเส้นทางของการศึกษาใคร่ครวญธรรม แล้วก็ เชื่อมไปที่ อวิชชาเกิดขึ้นได้เนี่ยก็เนื่องจากนิวรณ์ เป็นอาหาร นิวรณ์มีอาหารคือ ทุจริตสาม แล้วก็ เกิดจาก ทุจริตสามแล้วก็คือเกิดจากไม่สำรวมอินทรีย์
อืมไม่สังวรสำรวมอินทรีย์
ไม่สังวรสำรวมอินทรีย์
ใช่
ซึ่งก็เกิดจากเหตุปัจจัยอีกก็เกิดจาก การ ขาดสติสัมปชัญญะ
อืม
เมื่อขาดสติสัมปชัญญะก็มีเหตุอีกก็คือเกิดจาก การ ไม่โยนิโสมนสิการ
อืม
ซึ่งก็ไล่ไปก็ศึกษาไล่ไปจนบอกว่า ไม่โยนิโสมนสิการเนื่องจากว่าขาดศรัทธา
อืม
ขาดศรัทธาก็เกิดจากไม่ฟัง พระธรรม
อืม
ก็ไม่ฟังพระธรรมก็เกิดจากไม่คบสัปบุรุษ
ใช่ อืม
ซึ่งผมเองก็ใคร่ครวญดูแล้วก็ยังลงมันว่าเส้นทางนี้ดีแล้ว
อืม
ก็เลย ทุกวันนี้ก็ ใคร่ครวญ แล้วก็ อานาปานสติ แล้วก็ เผยแผ่ธรรมะกับผู้ที่มีอุปนิสัย
อ่า
พูดพูดไปด้วยแล้วก็บอกว่าที่ผมพูดไปเนี่ยผมสอนตนเองนะ ถ้าเกิดดีก็อยากให้ ลองปฏิบัติดู แล้วก็เขาก็นำไปปฏิบัติแล้วเขาก็มาบอกว่า ดีนะเจอพี่ ถ้าไม่งั้นเนี่ยผมไปอีกเยอะเลยไปไกลเลยนี่คือ สิ่งที่เราคุยกันก็ผมก็เห็นผล ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจครับอาจารย์ อันที่หนึ่งก็คือทางในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่าน มาใหม่ท่านมีวิธีคิดว่า เออจะทำยังไงจะเอาพุทธศาสนามาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม ก็ก้องอยู่ในหูเหมือนกัน แล้วก็ มา งานกฐิน ที่วัดนาป่าพงครั้งที่แล้วก็ ฟังเจตนารมณ์พระอาจารย์ว่า ทำยังไงจะให้ ทุกครัวเรือน มีคำสอนพระศาสดา
อืม
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าเอ๊ะเราพบแล้วเนี่ยเอ๊ะเราทำไมจะอยู่เฉยๆเราลาออกดีไหม
อืม
เพื่อนร่วมงานก็บอกว่าอืมทำงานอยู่ก็ทำได้นะโดยเฉพาะเพื่อนที่มาด้วยกันในวันนี้นะครับ
<laughs>
<laughs> ทำได้นะเออแล้วก็ยังไม่รู้หนทางว่าจะทำยังไงนะครับแล้วก็ตั้งความปรารถนาว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราต้องทำให้ได้ คงเป็นเหตุปัจจัยครับคือไปเจอ อาจารย์แป๋วครับ ซึ่งก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะทำมันต้องทำอย่างไร และเหตุปัจจัยนี้ก็มาเร็วมากก็คือได้ได้หารือกับทางคุณหมอสุขุมไว้ว่าจะนิมนต์พระอาจารย์แต่ไม่มีช่องทาง พอวันที่เจ็ดไปที่ ปฐมธรรมหนองกี่ของอาจารย์แป๋วก็ได้ว่ามีโปรแกรมไปที่ วันที่ยี่สิบห้ามีนาที่ปั๊มปตท.อารัญประเทศ อันนี้ก็นัด อาจารย์แป๋ว พยายามติดตามอาจารย์แป๋วเพื่อที่จะหาข้อมูลมาเร็วมาเร็วมากตื่นเช้ามาอาจารย์แป๋วโทรมาบอกว่าให้มา เอ่อเนี่ยมาที่อารัญแล้วก็ ผมกับภรรยา ซึ่งเป็นวันวันทำงานก็ต้องขอลาไปหาอาจารย์แป๋วแล้วก็ปรึกษาหารือกันว่าจะขยาย งานจาก ปั๊มปตท.หนองสังเนี่ยให้เป็นภาพจังหวัด ดีไหมอาจารย์แป๋วท่านก็บอกว่าเห็นดีด้วยแต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็ได้คำแนะนำจากอาจารย์แป๋วแนะนำวิธีการปฏิบัติแล้วผมก็เลย โทรหา ท่านผอ.สุขุมซึ่งก็เคยพูดคุยกันเรื่องนี้มานานว่าอยากจะให้เกิดก็นัดหมายกันวันนั้นเลยนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ถึงมีเป็นเหตุปัจจัยให้ให้มาในวันนี้ซึ่งกิจกรรมที่จะทำนี่ ครั้งนี้คือคาดการว่าจะทำช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบ เมษายนช่วงนี้นะครับก็คือ เพื่อที่จะ ให้โอกาสคนสระแก้วซึ่งคนสระแก้วนี่มีส่วนหนึ่งที่ รับฟังพุทธวจนะแต่ไม่ได้มีการรวมตัวกันไม่มีการแสดงตัวเนื่องจากว่าไม่กล้าแสดงตัว
อืม
ครั้งนี้ก็คือมาเนี่ยคือเพื่อที่จะมาแสดงเจตนารมณ์ว่าเป็นรัตนห้าแล้วก็จะจัดงานเพื่อประกาศตัวว่าสระแก้วนี่มีตัวตนแล้วพุทธวจนะเนี่ยครับ ในวันที่ยี่สิบห้าด้วยแล้วก็วันที่หนึ่งด้วยแล้วต่อไปนี้คือจะทำเป็นโครงการรองรับเพื่อที่จะ ให้เป้าหมายก็คือให้ทุกหน่วยงานในจังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะสาธารณสุขเนี่ยมีคำ พุทธเจ้าอยู่ใน สถานบริการหรือหน่วยงานแล้วก็พยายามจะทำให้ทุกครัวเรือนเนี่ยมีคำของพุทธเจ้าครับพระอาจารย์ครับ
อืมดีมากๆเลย
ขอบพระคุณมากครับ
อ่าน่าอนุโมทนาเนาะ ดีดี ผู้ที่ เป็นรัตนห้านะพระศาสดาก็จัดเป็น แก้วห้าประการที่หาได้ยาก นะ ซึ่งคนที่เป็นรัตนห้าส่วนหนึ่งที่เราประกาศคำศาสดาก็คือเรากำลังแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าบัญญัติ ภาสิทธิ์ว่าภาสิทธิ์ประพฤติมาว่าประพฤติมา ก็คือเรากำลังแสดงตรงๆว่าพระเจ้าเคยพูดอะไรภาสิทธิ์อะไรบัญญัติอะไร นะ การกระทำตรงเนี้ยอย่างเนี้ย พระศาสดาบอกว่าอานิสงส์คืออะไร บอกว่า เธอจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดกัปหนึ่ง นะ และจะไม่พลาดธรรมอันเกษมจากโยคะ ธรรมะอันเกษมจากโยคะเขมะเกษมแปลว่าปราศจากโยคะแปลว่าเครื่องร้อยรัดธรรมะที่ปราศจากเครื่องร้อยรัดก็คือนิพพาน อย่างนี้ นะคนคนนั้นก็จะไม่พลาดนิพพาน โยมเผยแผ่คำตถาคตเนี่ยโยมก็ต้อง รู้คำตถาคตโยมต้องได้ฟังโยมต้องจำได้ โยมจะไปบอกใครเนี่ยโยมต้องจำได้ก่อน นะดังนั้นการทรงจำคำตถาคต ก็เปรียบเหมือนการสั่งสมอาวุธไว้มาก อาวุธนี้เพื่อประหัตประหารกิเลส นะ เนี่ย ประโยชน์ตัวเองได้แน่นอน ประโยชน์ผู้อื่นก็ได้การยังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมเนี่ยพระศาสดาบอกว่า เป็นการยังประโยชน์ผู้อื่นไปด้วยในตัว นะยังประโยชน์ประโยชน์ตนเองให้ถึงพร้อมเนี่ยด้วยการเสพคบธรรมะ นะ โดยการมีเมตตาจิตนะมีความ ที่เรา ต้องประพฤติธรรมนะ เราก็คือคุ้มครองตัวเอง เราคุ้มครองด้วยการนำธรรมะเช่นเรารักษาศีลห้าเราคุ้มครองตัวเราละ ไม่ให้ไปสู่อบาย คนอื่นก็ไม่ต้องเดือดร้อนเพราะเรา เพราะเราจะไม่ฆ่าเขา ไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา นะตัวเราก็ได้ประโยชน์เราได้มหาทานชั้นเลิศ นะ นี่คือการที่เรารักษาตัวเราเอง มหาชนก็จะได้ประโยชน์จากการที่เรารักษาตัวเอง แล้วถ้า อินทรีย์ของเขาเนี่ย พอมีนะมากบ้างน้อยบ้างก็จะได้รับ ไปตามเหตุตามปัจจัย พระองค์ก็ให้ประกาศไปละ เผยแผ่คำตถาคตไป พระองค์บอกว่ายิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองปิดบังไว้ไม่รุ่งเรือง คำตถาคต อย่ากลัวอย่าปิดบัง เราต้องสร้าง สร้างสังคมใหม่ให้รู้สึกว่าไม่อายในการทำความดี นะเราต้องอายในการทำความไม่ดี เราควรจะอายในการที่เราเขียนอะไรที่เป็นอกุศล ออกไปสู่สังคม เราควรอายในการที่จะพูดโกหกพูด คำยุยงให้เขาแตกกันพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ แต่วันนี้สังคมไม่อายที่จะพูดคำหยาบ มีแต่แบบพยายามจะขยายคำหยาบออกไป หรือขยายคำมุสาวาทออกไป ซึ่งวิบากจะตกกับเขาคนแรก เพราะอารมณ์เขาเป็นผืนนาที่ทรามเป็นส่วนอกุศล คติที่เขาได้ก็คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย เพราะอารมณ์นั้นเป็นอกุศล อกุศลกรรมบทสิบเนี่ย เป็นอารมณ์ที่จะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพคือนรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัย อารมณ์ที่เป็นกุศลกรรมบทสิบจะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพคือมนุษย์และเทวดา นะ นั้นเราก็ต้องสร้าง องค์ความรู้หรือสร้างนิสัยให้กับสังคม ด้วยการขยันเปิดเผยความดี ใช่ไหม เราตั้งแต่เด็กมาเราเวลาเราเสพคบสื่อเนี่ย มีแต่อกุศลเป็นส่วนใหญ่ เราหาข่าวที่เป็นกุศลน้อยมาก นะ วันนี้ทุกคนเป็นนักข่าวเองได้แล้ว ทุกคนก็สร้างข่าวที่เป็นกุศลเลย สร้างเรื่อยๆพระศาสดาบอกให้ขยายคนดีให้มาก คนไม่ดีเนี่ยจะอายไปเองจะเป็นคนส่วนน้อยของสังคมไปเอง เมื่อทุกคนเนี่ยออกข่าวแต่กุศลกุศลกุศลใครออกข่าวอกุศลออกไปนี่โอ้โหดูไม่ได้เลย นะแสดงถึงจิตใจของเขาเลยจริงไหม ดังนั้นเขาต้องอายที่จะส่งข่าวอกุศลออกไป เขาต้องภูมิใจที่เขาได้ส่งข่าวกุศลออก ข่าวอกุศลต้อง สร้าง นะคติของสังคมใหม่ ใช่ไหมอ่าว่าเฮ้ยสังคมไม่ควรทำอย่างนี้สังคมควรทำอย่างนี้ นะ วันนี้เราไม่ควรอายที่จะทำความดี ไม่ควรอายที่จะนั่งสมาธิรักษาศีลให้ทานอย่างนี้บุญกิริยาวัตถุสาม อย่างนี้ นั้นเราต้องสร้างสร้างสังคม คุณภาพขึ้นมา อย่างน้อยก็องค์กรเราก่อน ในโรงพยาบาลเรา ในวัดเรา ในบ้านเรา ครอบครัวเรา เราเห็นลูกทำไม่ดีเราก็เตือนนะ พ่อแม่ก็เตือนลูกหลานนะ เราเป็น หมอเราก็เตือน นะคนที่เราเตือนได้อย่างนี้ทุกคนก็ทำในสิ่งนี้ไป หลักการของพระเจ้าคือให้ขยายคนดีให้มาก ขยายคนดีคนที่มีความเข้าใจให้มาก เวลาโยมไปเผยแผ่ช่องทางไหนถ้าติดขัดโยมก็ไปช่องทางที่ไม่ติดขัด ที่ติดขัดก็วางไว้ก่อนไม่เป็นไร นะเราก็ไปทางช่องทางไม่ติดขัด เพราะบารมีของพระเจ้าเนี่ยมากล้นอยู่แล้ว ท่านถึงบอกไง คำของท่านยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองจะไม่มีเลยว่าไปเปิดเผยคำสาวกแล้วรุ่งเรือง ไม่มีบัญญัติไว้ นะ คำสาวกคนหนึ่งกับคำของผู้เจ้าเทียบผู้เจ้าไม่ได้แน่นอน นะ นั้นโปรยคำผู้เจ้าไปกับสังคมเนี่ยมหาชนเนี่ย คนต้องเข้าใจคำผู้เจ้าได้มากกว่าผู้เจ้าต้องมีบารมีมากกว่าอยู่แล้วจะต้องรุ่งเรืองแผ่ไพศาลมากกว่า นะ นั้นด้วยด้วยหลักการตรงนี้ที่พระศาสดาทรงตรัสไว้แล้ว วางไว้แล้วเนี่ยเพียงแค่เราเดินตาม เราเข็นธรรมจักรเราไม่ได้ไปสร้างธรรมจักรใหม่ นะ อ่า เพราะนั้นเราเข็นธรรมจักรบัญญัติบัญญัติไปหมดแล้ว นะคำพูดทุกคำพูดดีหมดแล้ว ไม่ต้องการ องค์ความรู้ของ ผู้รู้ใดๆในโลกมาเพิ่มเติมเสริมแต่งคำพระพุทธเจ้า บริบูรณ์แล้ว บริสุทธิ์ดีแล้วสิ้นเชิง เพียงแต่เรานำคำที่บริบูรณ์บริสุทธิ์เนี่ย ไปถึงโสตะของเขาให้เขาได้ฟังได้ยิน ทางหู เนี่ย นะ ความเป็นอริยะก็เกิดขึ้นกับเขาได้ เพราะพระองค์ยืนยันเลยว่าเพราะกระแสแห่งธรรมเนี่ยย่อมถูกต้องบุคคล ใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในบุคคลคนนี้แน่นอน นะ แต่นั้นหน้าที่เราทำแค่นี้ เราก็ไม่ไปคาดหวังว่าคนนี้จะต้องดีจะต้องบรรลุจะต้องอะไร เอาพระธรรม ของพระศาสดาไปให้ถึงเขาจบแล้วใช่ไหมอย่างโยมทำเนี่ยโยมก็ติดลำโพงเสียงตามสายเปิดไป เสียงถึงหูเขาละจบ นะสบายละ เขาก็หยุดทุรนทุรายเขาก็มีสรณะจิตใจเขามีที่พึ่ง นะ เกิดความสงบร่มเย็นในจิต ผลกระทบก็มาถึงเราเดือดร้อนน้อยลง นะ ความวุ่นวายในโรงพยาบาลก็น้อยลง นะเหมือนโรงเรียนเนี่ยที่เราไปเผยแผ่ต่างๆเด็กก็สงบมากขึ้น สังเกตได้เลยว่าเด็กที่ท่อง พุทธวจนะท่องพระสูตรต่างๆเนี่ย ไม่ค่อยซน นิ่งสงบเป็น พูดจารู้เรื่องคุยกันง่ายเชื่อฟัง นะ เรียบร้อยขึ้น แค่นี้ข้อสังเกตง่ายๆเนี่ยมันเป็นเป็นการพัฒนาจิตของเขา เพราะกายวาจาเขาจะออกมาได้อย่างเงี้ยจิตเขาได้รับการกล่อมเกลาแล้ว เขาท่องพระสูตร คัดไทยก็คัดพระสูตรใช่ไหมทำอะไรก็เกี่ยวข้องกับพระสูตรตลอด ปั๊บเนี่ยเด็กจะมีคุณภาพขึ้นมาทันทีเลย กระแสแห่งธรรมไปถูกต้องเขาแล้ว ไม่อาจประเมินได้เขาอาจเป็นโสดาบันเพิ่งมาเกิดก็ได้ ใช่ไหม ก็เป็นฐานะที่เป็นไปได้อย่างเงี้ย แล้วสังคมก็จะเป็นสังคมที่มีความสุขความสงบ นะ คนรุ่นหลังๆที่ขึ้นไปเนี่ยไปต่อไปไปปกครองประเทศชาติเนี่ย นะก็จะเป็นคนที่มีคุณภาพ นะคนที่มีศีลธรรม ความเก่งก็มีอยู่แล้วในทางโลก แต่ขาดศีลธรรม ดังนั้นถ้าศีลธรรมตามไปด้วยกับความเก่งของทางโลก ประเทศชาติก็เจริญเอง นะ ไม่ต้องเรียกร้อง แล้วก็ประหยัด ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก ลงทุนคือองค์ความรู้ อันดับแรกองค์ความรู้ถูกต้องก่อน สอง แผ่ขยายไป นะ เพราะนั้นเราก็เดินตามหลักการของพระศาสดา เหตุแห่งความตั้งมั่นของพระสัทธรรม ข้อหนึ่งคือบทพยัญชนะต้องถูก มีความหมายถูกมีนัยยะอันถูกต้อง ข้อที่สามเนี่ย ขยัน ถ่ายทอดบอกสอนเนื้อความนั้นๆแก่ชนทั้งหลาย ก็ไปเทศนาส่งหนังสือไปส่งซีดีไปใครขอมาก็ให้ไป นะ ตามเหตุตามปัจจัยเนี่ย พอแล้วแค่นี้ คือทำพุทธประสงค์ของพระศาสดาให้เป็นจริงขึ้นมา ใช่ไหม หน้าหน้าที่เราแค่นั้นแหละ แล้วธรรมชาติมันก็จะเป็นไปตามปฏิจจสมุปปนธรรมเองความเจริญรุ่งเรืองก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ตามเหตุปัจจัยเนาะ อ่าก็ฝากไว้อนุโมทนากับคณะโยมด้วยเนาะ อ่า ทางคณะโรงพยาบาลของหมอทางสระแก้วนะ
ขอโอกาสเจ้าค่ะ
อ้าวว่าไงเอ่ย
ทาง ทางทีมเดิมเจ้าค่ะพระอาจารย์
อยู่ไหนอ่ะ ทีมเดิมอ๋อ
เจ้าค่ะ
ว่าไง
โยมโยมชื่อรุ่งนภายินดีมาจาก
อ่า
ตาพยาจังหวัดสระแก้วเจ้าค่ะโยมเป็นพยาบาลแต่คนละโรงพยาบาลกับท่านผอ.นะคะ
อ่า
ซึ่งอาจจะเป็นเหตุปัจจัยคล้องกันเจ้าค่ะแต่ตอนนี้โยมลาออกแล้วแล้วก็
อ๋อ
เจตนาเดิมของโยมอ่ะเคย บอกตัวเองว่า ชีวิตนี้ก่อนตายต้องได้โสดาบันให้ได้
อืม
แต่ว่า มรรควิธีที่เดินอ่ะโยมตอบตัวเองไม่ได้ว่าโยมจะเชื่อใครล่ะ
อืม
ครูบาอาจารย์คนนั้นสอนอย่างนี้อีกคนก็สอนไม่เหมือนกันโยมควรจะเชื่อใครหนึ่งไม่ชัดแต่เป้าหมายชัดแต่ว่าทางเดินไม่ชัด
อืม
เมื่อหนึ่งปีเศษๆที่ผ่านมาก็ได้เสพคบกับพุทธวจนะ ความสงสัยหรือความไม่ชัดเจนทั้งหลายอ่ะก็ถูก คลี่คลายออกไป แล้วคำว่าแจ่มแจ้งจริงๆพระเจ้าค่ะแล้วก็
อืม
มันเป็นเช่นนี้เองหรอ เราก็เกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมาแล้วก็
อืม
เอ่อ นอกจากความไม่ชัดของทางเดิน indicator ที่วัดเรารู้แค่ว่าต้องละสังโยชน์สามให้ได้นะ แล้วละสักกายทิฏฐิอ่ะ เป็นยังไงถึงจะละได้ ก็ไม่มีอะไรวัดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พอได้เสพครบตอนนี้ชัดเจนทุกประการ
อ่า อ่า
เจ้าค่ะ แล้วก็ คำของของพระองค์ที่ไพเราะ
อืม
บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะเป็นเช่นนี้นี่เอง
อืม อืม
ก็ก็เกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมาสิ่งที่เราแสวงหามาทั้งชีวิตเราได้พบแล้ว ก็คุยกับพ่อบ้านค่ะ
อืม
ก็ เอ่อทำประโยชน์ตนแล้วโยมก็ชวนครอบครัวเข้ามาที่วัดประมาณหกครั้งแล้วแล้วก็พาแม่อายุเจ็ดสิบสองเนี่ยได้มาเข้าคอร์สสัปปายะ แล้วก็หลังจากกลับไปเนี่ยก็คุณแม่ก็ฟัง เอ็ม พี สาม ตลอดสลับกับดู YouTube ทำให้เวลาในการเปิดทีวีไม่มีแล้วก็ถือเป็นอัน เลิกดูโดยอัตโนมัติเจ้าค่ะไม่มีเวลาดูทีวีเจ้าค่ะแล้วก็
อ่า
ได้ตอบแทนมารดาแล้วก็เหลือบิดาก็แม้ก็ยังมีทางออกให้เราอีก แม้ท่านจะยังทุศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านก็ทำเหตุปัจจัยโดยโยมก็ใช้วิธีว่า จ้างจ้างท่านฟังอ่ะเจ้าค่ะ
อืม
คือเดิมโยมก็ตอบแทนด้วยด้วย ปัจจัยอยู่แล้วแต่ว่าพอมา นั่งสมาธิวันหนึ่งนั่งสมาธิแล้วนึกได้ว่าใช้วิธีนี้สิก็เลยบอกว่าเนี่ยเงินเดือนเนี้ย หนูให้จ้างให้พ่อฟังนะพ่อฟังหรือยังอะไรก็ก็ก็ทำเหตุปัจจัยให้ท่านได้เป็นผู้สดับเจ้าค่ะ
อ่า อ่าอ่า
ก็ถือว่าได้ ตอบแทนบุญคุณอย่างสูงสุดต่อมารดาบิดา
อืม
เจ้าค่ะแล้วก็ส่วนญาติพี่น้องก็เราก็ทำเหตุปัจจัยให้เขาได้เป็นผู้สดับเช่นเดียวกัน แล้วก็ นำ เอ่อ ภาคุณสูตรเจ้าค่ะไปพิสูจน์ได้ฟังแต่ในคลิปมีผู้มาแชร์ประสบการณ์ให้พระอาจารย์ฟังตลอดแต่ไม่เคยเห็นด้วยตา
อืม อืม
ก็พิสูจน์เลยค่ะ ผู้ป่วยชายอายุหกสิบห้าปีเป็นมะเร็งก็นำ เอ็ม พี สาม ให้เขาฟังประมาณหนึ่งเดือนก่อนก่อนสิ้นชีวิตเจ้าค่ะ
อืม
แล้วในช่วงวาระสุดท้ายโยมก็ไปสาธยายพระสูตรสลับกับการเปิด
อืม
ก็ในช่วงสุดท้ายก็ให้เขาฟังยาวไปสามชั่วโมงหลังจากสิ้นลมแล้วเจ้าค่ะ
อืม
ด้วยความที่ผู้ป่วยมีเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วโยมก็นึกในใจตอนแรกว่าเอ๊ะผิวขาวขนาดนี้เวลาผ่องจะเป็นอย่างไรนะ
อืม
เมื่อเห็นด้วยไปจักด้วยตาตัวเอง ความปิติมันก็มาจากไหน ไม่ไม่ทราบเจ้าค่ะพระอาจารย์ก็
อืม
ก็เลยว่าอาศัยช่วงนี้แหละในวันรดน้ำศพโยมก็ขอโอกาสเจ้าภาพในการที่จะนำพระคุณสูตรแล้วก็พระสูตรไปสาธยายโยมทำใจไว้แล้วว่า
อืมดีมากเลย
ทำใจไว้แล้วว่าเศษดินปลายเล็บมันแค่ไหนก็คนประมาณ
อืม
สี่ห้าร้อย คนน่ะแต่เราสังเกตได้ว่ามีผู้ฟังอยู่จำนวนเศษดินปลายเล็บโยมก็พอใจแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
ก็ ไม่พอก็ไปมีโอกาสเป็นผู้ได้อ่านประวัติผู้วายชนในงานพระราชทานเพลิงศพ ก็แอดพระสูตรลงไปในนั้นด้วยเจ้าค่ะ ก็ปรากฏว่าในพื้นที่ตาพระยาเนี่ยก็ได้ยินได้ยิน พระสูตรที่ไม่เคยได้ยินแล้วก็บอกว่า เออมันคืออะไรนะก็เสิร์ชเข้าไปก็เขาก็บอกไปเจอกันท้ายตลาดบอกว่าตอนนี้ผม ผมสารภาพเลยว่าอายุขนาดนี้ผมเพิ่งได้มาฟังแล้วผมก็ฟังท่านมาตลอดเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
ก็ถือว่าโยมก็เห็นว่า
อืม
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตที่เหลืออยู่ โยมก็เผยแผ่อีกทางหนึ่งก็คือเดิมทำพุทธเอ่อทำคลิป YouTube ธรรมะอยู่แล้วเจ้าค่ะแต่มีความรู้สึกได้เลยว่ามันเริ่มจืดเจ้าค่ะตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นพุทธวจนะล้วน
อืม
โดยที่เห็นชัดเจนประโยชน์ตนก็คือในระหว่างที่ทำคลิปเนี่ยจะต้องอ่านหลายรอบแก้ไขหลายรอบตัดต่อหลายรอบประโยชน์ตนเกิดก่อนก่อนที่จะอัพโหลดลงลง YouTube แล้วเจ้าค่ะอาจารย์
อืม
ประโยชน์ท่านก็ตามมา อีกอันนึงก็คือเอ่อ เมื่อหาหนทางว่าเราจะเผยแผ่อย่างไรก็เลย ได้มีโอกาสรู้จักท่านอาจารย์แป๋วก็เลย จัดตั้งสถาบันพุทธวจนะตาพระยาขึ้นมาเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม
แล้วก็
อืม
ขอโอกาสเข้าร่วมกับทีมในการที่จะทำงานเผยแผ่ตรงนี้แล้วก็ขอโอกาสเรียนรู้งานรัตนห้าจากท่านอาจารย์แป๋วเจ้าค่ะ
อืม
ก็อยากจะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ผู้ มีอุปการะมากผู้เปิดธรรมที่ถูกปิดแล้วคำว่าเปิดธรรมที่ถูกปิด
อืม
ก็เพิ่งเข้าใจว่าเป็นเช่นนี้นี่เองเจ้าค่ะพระอาจารย์กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อ่าสาธุ อืม ดีดี ค่อยเป็นค่อยไปกันเนาะ
ครับพระอาจารย์ขอ โอกาสถวายพระสูตรนะพระอาจารย์
อืมอ่า
ว่าจะวันเกิดพระอาจารย์เราไม่ได้กล่าววันนี้เขากล่าวนะครับ การบังเกิดของตถาคต คือความปรากฏแห่งแสงสว่าง
อืม
ครับ ภิกขุทั้งหลายตลอดกาลเพียงใดที่ ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ยังไม่บังเกิดขึ้นในโลก ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวงความส่องสว่างอันใหญ่หลวง ก็ยังไม่มีตลอดกาลเพียงนั้น ในกาลนั้นมีแต่ ความมืดเป็นความมืดขึ้นกระทำความบอด กลางคืนกลางวันก็ยังไม่ปรากฏเดือนหรือกึ่งเดือนก็ไม่ปรากฏ ฤดูหรือปีก็ไม่ปรากฏก่อน ภิกขุทั้งหลายแต่ว่าในกาลใด ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์บังเกิดขึ้นในโลก ในกาลนั้นความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวงความส่องสว่างอันใหญ่หลวง ย่อมมีในกาลนั้น ย่อมในการนั้นความปรากฏแห่งแสงสว่างหลวงความส่องสว่างหลวงย่อมมี ตลอดกาล ความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวงความส่องสว่างย่อมมีในกาลนั้นย่อมไม่มีความมืดอันเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอดกลางคืนกลางวัน ย่อมปรากฏเดือนหรือกึ่งเดือนย่อมปรากฏฤดูหรือปีย่อมปรากฏนี้ฉันใดภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นในการใดที่ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะยังไม่บังเกิดขึ้นในโลกความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวงความส่องสว่างอันใหญ่หลวงก็ยังไม่มีตลอดกาลเพียงนั้นในการนั้นมีแต่ความมืด อันเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด การบอกการแสดงการบัญญัติการแต่งตั้งการเปิดเผยการจำแนกแจกแจงการกระทำให้เข้าใจได้ง่ายซึ่งอริยสัจทั้งสี่ก็ยังไม่มีก่อนภิกขุทั้งหลายแต่ว่าในการใดแลตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะบังเกิดขึ้นในโลกความปรากฏแห่งแสงสว่างอันใหญ่หลวงความส่องสว่างอันใหญ่หลวง ย่อมมีในการนั้น ย่อมไม่มีความมืดอันเป็นความมืดซึ่งกระทำความบอด ลำดับนั้นย่อมมีการบอกการแสดงการบัญญัติการแต่งตั้งการเปิดเผยการจำแนกแจกแจงการกระทำให้เข้าใจได้ง่ายซึ่งอริยสัจทั้งสี่ อริยสัจทั้งสี่เหล่าไหนเราคือ ทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขานิโรธอริยสัจทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงกระทำโยคะกรรมเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับแห่งทุกข์นี้ทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ดังนี้สาธุ
อ่าสาธุ
การบังเกิดของพระอาจารย์ก็ทำให้ เปิดธรรมที่ถูกปิด ครับนำคำพระตถาคตมา เปิดธรรมให้ทำให้โลกสว่างชาวพุทธเรา ลืมตาอ้าปาก ถึงคำตถาคตแต่ก่อนเราก็ยึดแต่คำสาวก นี่พระอาจารย์ก็เปรียบเหมือน การเกิดของพระอาจารย์ก็เรียกว่า เกิดมาเพื่อเปิดธรรมที่ถูกปิดในยุค สองพันหกร้อย กว่าปีมานี่ครับหนึ่งเดียวก็ว่าได้ครับพระอาจารย์สาธุกราบนมัสการอย่างสูงสุดครับ ผมก็ขอจะเป็นรัตนะห้า เรียกว่าเผยแผ่พุทธวจนะ ตลอดจนชีวิตจะหาไม่ครับพระอาจารย์วันนี้ก็ ญาติธรรมช่วงวันเกิดพระอาจารย์ก็มาจาก ชุมพรคุณสุทัศน์ สาลีทองก็มาทั้งครอบครัว อายุหกสิบเก้าแล้วก็ดันดนมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมาพักเนี่ยกลับบ่ายนี่ช่วงบ่ายนี่ผมก็จะไปส่งที่สายใต้บอกไม่ต้องเรียกแท็กซี่มาพอแท็กซี่คุณพี่ชัยยุทธคงไม่ว่างมากเดี๋ยวอาสารถว่างพอดีวันนี้มาน้อยมาสามคนครับรถไม่เต็มก็อาจจะจะเสร็จจากฟังธรรมปฏิบัติธรรมก็จะไปส่งท่านกลับชุมพรนะ โมทนากับญาติธรรมทุกท่านนะครับผมสาธุ
พวกมาจากลาวก็กลับโดยสวัสดิภาพนะ อืม
ขอโอกาสครับพระอาจารย์
อ่าว่าไงเอ่ย
ทางนี้ครับ วันนี้มาที่วัดเป็นครั้งแรกครับแล้วก็ฟังพุทธวจนะได้สองปีแล้วครับ
อืม อืม
แต่ว่าก่อนหน้านั้นนี่หลงอยู่กับเดรัจฉานวิชาประมาณแปดปีได้ครับอาจารย์
อืม
ผมชอบศึกษาธรรมตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่อายุสิบสามครับ ก็อยู่
อืม
สวดมนต์ไหว้พระมาปกติเนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วก็ไปมีช่วงหนึ่งไปติดตามร่างทรงท่านหนึ่งนะครับ
อืม
ก็เขาก็สอนนู่นนี่นั่นนะครับแต่พอถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่ามันสับสน
อืม
มันไปไม่ถูกจนมีอยู่วันหนึ่งผม เปิด YouTube ฟังธรรมเนี่ยแหละครับเจอคลิปแก้กรรมครับ
อืม
เป็นของพุทธวจนะ ก็สองชั่วโมงครับคลิปเดียวครับรู้เรื่องเลยครับ ลือหิ้งเลยครับอาจารย์
อืม
ทิ้งหมดเลยทุกอย่างครับตอนนี้
อืม
ฟังพุทธวจนะมาสองปีแล้วครับก็อยากจะ
อืม
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นผู้ที่มีอุปการะมาก สำหรับ ผมนะครับที่ทำให้ผมได้
อืม
กลายเป็นคนมีตาทั้งสองข้างสมบูรณ์สักทีครับผม
อืม
ครับ วันนี้ก็ ถือว่าได้มา กล่าวมาบอกพระอาจารย์แล้วครับผม
อ่า
ครับ
อ่าอนุโมทนาเนาะ พระศาสดาก็มีกำลังขึ้น ยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองนะ